ทุเรียนสาวอายุเขา 7-8 ปี เขาปลูกทุเรียนอายุ 1 ปี 8 เดือน เริ่มใช้3เกลอบอกผมว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ก็ได้ข่าวมาว่าต้นทุเรียนเนี่ยเหลืองต้นเหลืองไม่แตกยอดไม่เติบโตปลูกมาได้ประมาณเกือบปีแล้วไม่มีการพัฒนาเลยเริ่มอยากจะปลูกใหม่อยากจะถอนแนะนำว่าให้เอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาใช้เพื่อจะมาปรับสภาพดินมากระตุ้นหมวกรากเพื่อจะให้มันเติบโตสวยงาม
ครับ ตอนที่สวนเราปลูกมาเนี่ยที่ปรึกษาบอกว่าจะรื้อทิ้งเนี่ยเราปลูกได้อายุมันกี่ปีครับ
6-7 เดือน
ลักษณะต้นมันเป็นยังไงครับ
มันเหลืองทั้งสวนเลยลองเอามาใช้ดูซิพ่นไปประมาณ3 วันแต่ใบอ่อนออกมาเลยเขาก็มันดีจริงก็เลยใช้จากนั่นมาเลยน้ำ1,000
อ๋อ
ลิตรต่อ1ชุด
แล้วก็พ่น10 วันครั้ง
10 วันครั้ง
ปุ๋ยอินทรีย์ตราหญิงเกษตรแหละครับ
หญิงเกษตรนี่ก็เริ่มใช้บ้างแต่ที่นี่เรายังศึกษาตรงนี้ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่ตอนนี้เรารู้แล้วได้ไปฟังอาจารย์เขาบรรยายเราเข้าใจเรื่องหญิงเกษตรแล้วว่ามันดียังไงดีแบบไหนถ้ากำนันไม่อยู่ไม่มีใครพ่นได้เพราะว่าใช้ไม่ถูก5 อย่าง 6 อย่างอะไรเต็มไปหมดจนปัจจุบันเนี่ยเหลือคู่หูใช้แค่2 ตัว
สองตัวนี้
ค่ะ